วันนี้พาคุณผู้ชมมาพบกับรถยนต์รุ่นใหม่นะครับสองรุ่นจาก Mercedes-Benz ประเทศไทยครับเป็นยานยนต์ไฟฟ้าทั้งสองรุ่นครับทั้งสองรุ่นนี้ที่พูดถึงนะครับก็คือตัว EQE สามร้อย ครับแล้วก็คนที่ต้องบอกว่าอยากจะได้รถที่เป็นรถไฟฟ้าแบบ SUV ครับวันนี้ต้องเจอกับ EQS สี่ห้าศูนย์ โฟร์ เมติก SUV AMG Dynamic เดี๋ยวพาไปชมทั้งสองรุ่นเลยครับ พามาดู EQE สามร้อย กันก่อนนะครับ ใครที่อยากใช้รถยนต์ซีดานนะครับ เป็นยานยนต์ไฟฟ้าได้เรื่องความหรูหรา และได้เรื่องสมรรถนะด้วย คุยตัวเลขให้ฟังก่อนนะครับ สมรรถนะของรถคันนี้นะครับ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้าครับ แรงบิด ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ศูนย์ถึงร้อยเนี่ย เจ็ดจุดสาม วินาทีเท่านั้นเองครับ ชาร์จ หนึ่ง ครั้งเนี่ยสามารถวิ่งได้ไกลถึง หกร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรครับ พามาดูในเรื่องของดีไซน์บ้างครับ ไซส์ของ EQE เนี่ยเป็นรถที่หลายคนบอกว่าเฮ้ยเทียบเข้ากับอะไร ต้องบอกว่าเราลองนึกง่ายๆ เทียบเหมือน E-Class ครับแต่ว่าด้วยดีไซน์ของเขานะครับด้วยความเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันทำให้มีลูกเล่นในเรื่องของการดีไซน์ในเรื่องของพื้นที่ใช้สอยเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างขวางสะดวกสบาย แล้วก็เน้นในเรื่องของความทันสมัยความสปอร์ตจะเห็นว่าตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับว่าจะเป็นดีไซน์ช่องต่างๆกระจกมองข้างรวมไปถึงอย่างตัวประตูนะฮะจะเห็นว่าไม่มีขอบประตูนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยมือจับประตูเนี่ยสามารถพับเก็บลงไปได้จนถึงดีไซน์ข้างหลังจะเป็นลักษณะที่ค่อนข้างเหมือนกับเป็นลักษณะคูปออกแนวสปอร์ตหน่อยนะครับอีกอย่างหนึ่งให้ดูเรื่องล้อนะครับจะเห็นไหมว่าล้อของรถเนี่ยเป็นลักษณะมีดวงดาวครับที่เป็นดวงดาวที่รวมๆรวมๆอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็ในเรื่องของระบบระบายความร้อนในเรื่องของ Aerodynamic ก็เป็นส่วนสำคัญมาดูด้านท้ายหน่อยที่ผมชอบมากคือเรื่องของไฟท้ายลองดูฮะไฟท้ายเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้พอเห็นไฟท้ายเต็มแบบนี้หนึ่งคือสวยครับสองคือเรื่องของความปลอดภัยนะครับแล้วลองดูเส้นสายของตัวรถนะครับมีโลโก้ EQE สามร้อย บอกไว้ชัดเจนนะเซ็นซงเซ็นเซอร์มีนะครับให้มาครบเลยเดี๋ยวเปิดดูฝาท้ายหน่อยนะครับพื้นที่เก็บสัมภาระเป็นยังไงแตะเข้าไปที่โลโก้เบนซ์นี่ครับ ปั๊บ นะ พื้นที่เก็บสัมภาระนี่ต้องบอกว่าสบายๆเหลือๆเลยเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าด้วยดีไซน์เนี่ยพอเน้นถึงความสวยงามปุ๊บเนี่ยมันต้องเน้นถึงการใช้งานด้วยนะครับแล้วก็เปิดปิดง่ายสะดวกสบายกดปิดไปหน่อยปุ๊บ อ่ะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในรถครับ เข้ามานั่งในห้องโดยสารให้ดูก่อนนะครับต้องบอกว่าพอเข้ามานั่งในห้องโดยสารปุ๊บเห็นไหมฮะหน้าจอมันจะรับนะครับบอกเลยนะครับว่าเตรียมพร้อมพร้อมใช้งานขนาดไหนนะดีไซน์เนี่ยจะเห็นว่าผมชอบดีไซน์รถไฟฟ้าอย่างหนึ่งคือพอมีการออกแบบจอคอนโซลตรงกลางปุ๊บเนี่ยมันจะมีช่องด้านใต้เนี่ยนะครับเหลือให้ใช้งานได้เยอะเลยทีเดียวนะครับและโดยเฉพาะยิ่งเนี่ย Mercedes-Benz เนี่ยเขามักจะใช้เกียร์ที่เป็นลักษณะอยู่ตรงคันเกียร์นะเป็นอยู่ตรงมือเป็นเลขเกียร์มือแบบนี้เพราะฉะนั้นพื้นที่จะค่อนข้างเหลือเฟือนะครับแล้วก็ดูลูกเล่นต่างๆโลโก้ดวงดาวของ Mercedes-Benz เนี่ยเราจะเห็นอยู่อย่างนี้เลยมีช่องเก็บของรายละเอียดต่างๆมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับรองรับการใช้งานต่างๆได้ค่อนข้างครบถ้วนเลยแหละนะอันนี้ต้องถือว่าเป็นข้อดีนะครับในเรื่องของการออกแบบที่ผมบอกแล้วว่ามันจะเน้นในองค์ประกอบทุกด้านเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมรรถนะเรื่องของความสวยงามแล้วก็เรื่องของการใช้งานด้วยสำคัญที่สุดนะครับผมจะบอกว่า lighting นะฮะเรื่อง lighting เรื่องแสงเรื่องเสียงของ Mercedes-Benz เนี่ยยอมครับระบบเครื่องเสียงก็ดีนะครับด้วยระบบของแสงก็ดีนะครับวัสดุ interior ที่ใช้เนี่ยต้องบอกว่าหรูหราสมกับเป็น Mercedes-Benz จริงๆครับคนที่กลัวนะ ว่าเฮ้ยดีไซน์ออกแนวสปอร์ตออกทันสมัยแล้วจะข้างหลังนั่งเป็นไงผมให้ดู legroom ก่อนลองดูพื้นที่ legroom ก่อน ผมบอกแล้วว่าดีไซน์ไซส์นี้แจ๋วมากนะครับ legroom นี่เหลือๆเลยมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังด้วยเอาเป็นว่าถ้าถามผมนะไซส์กำลังดีนะครับข้างหลังนั่งสบายข้างหน้าได้แบบสปอร์ตขับสนุกได้ด้วยก็น่าสนใจนะครับสำหรับเจ้า EQE สามร้อย ตัวนี้ รุ่นนี้ต้องบอกว่าผมตั้งใจมาเลยครับวันนี้สำหรับ EQS สี่ห้าศูนย์ โฟร์ เมติก SUV AMG Dynamic ครับความน่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์ในเรื่องของสมรรถนะนะครับอย่างเช่นตัวเรื่องของแรงม้าเนี่ยสามร้อยกว่าแรงม้านะครับแรงบิดแปดร้อยนิวตันเมตรศูนย์ถึงหนึ่งร้อยหกวินาทีครับ top speed วิ่งไปถึงสองร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเพราะนั้นใครที่คิดว่ารถไฟฟ้าขับไม่สนุกคิดใหม่ครับอัตราเร่งได้ top speed ได้เช่นเดียวกันนะครับดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยก็เหมือนกับตัว EQS อ่ะอาจจะแบบว่าทันสมัยใหม่ขึ้นหน่อยเป็นสีนี้เนี่ยเอ้ยมันดูสปอร์ตมันดูสวยนะครับมีตัวบันไดตัวนี้บันไดข้างมาให้ที่ชอบมากๆอย่างที่บอกชอบล้อลายนี้ครับสวยงามทีเดียวนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยพอเป็นตัวที่เป็น SUV เนี่ยผมว่าเนี่ยมันได้ headroom นะครับแล้วดีไซน์ตรงนี้จะเห็นว่าแหมเหมือนประเภทรถซุปเปอร์คาร์นะแล้วดูนั่งสบายดูโปร่งดูโล่งดีนะครับไล่มาถึงด้านหลังเลยไฟท้ายสวยยาวเลยเชียวนะครับและเดี๋ยวเปิดให้ดูด้านหลังหน่อยนะครับเพราะว่าอะไรนะ คันนี้ครับ เป็นรถ สาม แถว เจ็ด ที่นั่งครับ อี คิว เอส สี่ห้าศูนย์ โฟร์ เมติก เอส ยู วี AMG Dynamic เป็น สาม แถว เจ็ด ที่นั่งครับนะฮะแล้วก็พื้นที่เก็บสัมภาระนี่ขนาดเปิดไว้ เจ็ด ที่นั่งนะ พื้นที่เก็บสัมภาระยังมีให้ใช้งานได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องบอกว่าอันนี้แหละ คนที่มีครอบครัว พ่อบ้านชอบความทันสมัย ชอบเทคโนโลยี ชอบความหรูหรา ชอบสมรรถนะ ถูกใจแน่นอนครับ อ่าประตูดูดครับ ปิดเรียบร้อยนะฮะเหลือครับ แล้วเนี่ยคือความที่ผมบอกว่าคนที่มีครอบครัวรถพ่อบ้านถูกใจแน่นอนเพราะอะไร พื้นที่มันโล่งมันโปร่ง headroom มันเหลือครับ หลังคาเป็นกระจกเป็น panoramic แบบนี้ มันโล่งโปร่งสบายเปิดได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวแยกนะครับ ปรับแอร์แยก มีช่องแอร์แยกมาให้ มีจอแยกซ้ายขวามาให้ด้วย ถูกใจสมาชิกในครอบครัวแน่ๆนะครับ พื้นที่นะครับเบาะนั่งเห็นไหมจะเห็นว่าองศาของเบาะเนี่ยเอนได้นิดหน่อยนะครับ นั่งสบายๆนะฮะแล้วก็ปรับจากตรงนี้ได้เลยนะครับเข้าออกแถวสามปรับไฟฟ้านะครับ สามารถที่จะกดปรับพับเบาะแถวสองออกมาปุ๊บแล้วเข้าไปนั่งแถวสามได้เลย ใครที่ใช้แค่สองแถวแถวสามไม่ใช้พับราบลงไป เก็บของได้เพียบเลยครับ เดี๋ยวพาไปดูตรงตำแหน่ง position คนขับมั่ง ประตูปิดเบาๆครับดูดเข้ามาพวงมาลัย multifunction นะครับ Paddle Shift มีปรับทุกอย่างได้จากตรงนี้หน้าจอทันสมัย มีจอทางซ้ายมาด้วยนะจ๊ะ อี คิว เอส ต้องมีครับ ใช้งานดีอเนกประสงค์หรูหราต้องมีครับ จอยาวๆ ลากไปแบบนี้เลยนะครับ นี่เห็นชัดขนาดนี้นะ แล้วก็ตัวหน้าจอตรงกลางนะครับ บอกรายละเอียดการขับขี่ได้ทั้งหมดเลย position นั่งขับดีมาก สบายมาก บอกได้เลย ตรงกลางนี่ขอโทษนะครับ วางแก้วเครื่องดื่ม สอง แก้ว มีช่องเสียบ ยู เอส บี ถือว่าเป็นรถสำหรับพ่อบ้านอีกคันหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะถูกใจใครหลาย ๆ คนแน่นอนครับเห็นกันไปแล้วนะครับ ทั้งตัว EQE สามร้อย นะครับ แล้วก็ EQS สี่ห้าศูนย์ โฟร์ เมติก เอส ยู วี AMG Dynamic ครับ ต้องบอกว่าแล้วแต่ชอบครับ ถ้าคนที่ชอบแบบซีดานนะครับ เน้นใช้งานรถไฟฟ้านั่งสบายนะครับหรูหรา มีเรื่องศูนย์บริการรองรับทุกอย่างครบนะครับ ผมว่า EQE สามร้อย เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ แต่ถ้าเป็นอย่างผมนะครับ คนที่มีครอบครัวต้องการความอเนกประสงค์ ต้องการพื้นที่ใช้สอย ต้องการความสะดวกสบาย ต้องการเทคโนโลยี ที่สำคัญคือต้องการความหรูหราแสดงออกถึงความภาคภูมิใจนะครับในการใช้รถยนต์คันนี้ ผมแนะนำเลยว่า EQS สี่ห้าศูนย์ โฟร์ เมติก เอส ยู วี AMG Dynamic ครับ ที่สำคัญเลยต้องมาดูตัวจริงนะ ตั้งแต่ด้านหน้า ล้อภายในห้องโดยสาร รวมไปถึงลองฟังก์ชันต่างๆด้วยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ มาถึงเรื่องของราคาครับ เชื่อว่าหลายๆคนกำลังอยากจะรู้นะครับ EQE สามร้อย ก็ตามนี้เลยครับ ส่วน EQS สี่ห้าศูนย์ โฟร์ เมติก SUV AMG DYNAMIC ตามนี้เลยครับ เป็นไงฮะ ถูกใจไหมครับ ผมบอกเลยนะฮะว่าราคานี้ครับ คุณจะได้องค์ประกอบที่มันค่อนข้างครบถ้วนสมบูรณ์ครับ รถยนต์ไฟฟ้าครับ ประหยัดพลังงาน ขับสนุก ได้เทคโนโลยี ได้ความหรูหรา ได้สมรรถนะการขับขี่ ได้ความปลอดภัย ได้ความมั่นใจแบบที่มี Mercedes-Benz คอยดูแลคุณไปตลอดครับ วันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณทาง Mercedes-Benz ประเทศไทยนะครับ ที่มาให้เราได้ชมงานเปิดตัวทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับ ไว้มีโอกาสเอามาทดสอบทดลองขับดู แล้วจะได้รู้ว่าคันไหนเนี่ยมันจะถูกใจมากกว่ากัน